คิวปิด เทพแห่งความรักที่คอยยิงศรบันดาลรักให้คนหนุ่มสาวเกิดความรักระหว่างกัน หรือกามเทพเวอร์ชั่นตะวันตก เป็นชื่อภาษาละตินของโรมัน ส่วนปกรณัมกรีกซึ่งเป็นฉบับออริจินอลเรียกว่าเอรอส แม้มีภาพลักษณ์เป็นเทพเด็กรูปร่างหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู แต่คิวปิดในตำนานเก่าแก่ก็มีเรื่องราวความรักระดับมหากาพย์เป็นของตัวเองด้วย เรื่องนี้ถูกเล่าโดยอาพูเรียส นักประพันธ์ชาวละตินในคริสตศตวรรษที่ 12 แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้ทุกคนลืมภาพคิวปิดในรูปร่างเด็กน่ารักที่คอยยิงศรคนนู้นคนนี้ไปทั่ว เพราะคิวปิดในตำนานนี้คือเรื่องราวของเทพหนุ่มรูปงามกับสตรีเลอโฉมที่สุดคนหนึ่งในปกรณัมกรีกโรมัน ซึ่งเป็นความรักฉบับคนวัยหนุ่มสาว ต้องพบเจอเหตุการณ์และบททดสอบนานับประการ เต็มไปด้วยแรงปรารถนา ความริษยา และความภาคเพียรเพื่อให้ได้มาซึ่งความรักและความสมหวัง เรียกได้ว่าครบทั้งรัก โลภ โกรธ หลง ประหนึ่งเป็นเรื่องราวของมนุษย์ทั่วๆไป คลิปนี้ครับ Topsaradee TV จะพาไปรับชม ตำนานรักที่นรกมิอาจกั้น สวรรค์มิอาจขวาง คิวปิดและไซคี เรื่องราวเริ่มต้นจากธิดาคนสุดท้องของราชามนุษย์ผู้หนึ่ง นางเป็นสาวงามแรกแย้มที่งามล้ำกว่าพี่สาวอีกสองคน ชื่อเสียงความงามนั้นมาจากผู้คนพูดกันว่างามยิ่งกว่าวีนัส เทพีแห่งความงามและความรักเสียอีก คนทั้งหลายจึงเทิดทูบูชาความงามของนางแทนการบูชาขององค์เทพี วิหารเทพีวีนัสถูกปล่อยทิ้งร้าง เพราะคนหันเหความสนใจไปที่นางผู้เดียว ธิดาราชามนุษย์นางนั้นชื่อไซคี ความงามของไซคีสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงสวรรค์ เทพีวีนัสพิโรธกับเรื่องที่เกิดขึ้น พระนางมอบหมายบุตรชายซึ่งเป็นเทพหนุ่มรูปงามนามคิวปิด ให้ใช้อิทธิฤทธิ์กลั่นแกล้งไซคีให้หลงรักสิ่งมีชีวิตอัปลักษณ์น่ารังเกียจ แต่เมื่อคิวปิดได้เห็นไซคี เทพหนุ่มคล้ายโดนเทวศาสตราของตนซะเอง แผนการของเทพีวีนัสจึงล้มเหลว ไซคีไม่ได้ตกหลุมรักสิ่งอัปลักษณ์ใดทั้งสิ้น แต่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับไซคี ไม่มีบุรุษใดมาสู่ขอนางเลย ขณะที่พี่สาวทั้งสองคนได้อภิเษกกับราชาต่างเมือง แต่ธิดาองค์น้อยผู้เรอโฉมกลับถูกปล่อยให้ครองโสดอย่างโดดเดี่ยว กระทั่งบิดาและมารดาของนางได้รับการแจ้งจากเทพพยากรณ์แห่งวิหารอพอลโลว่าชะตากรรมของไซคีถูกลิขิตให้ครองคู่กับปีศาจงูมีปีก เมื่อบิดาได้ยินเช่นนั้น บิดาจึงได้นำนางไปคอยปีศาจงูบนยอดเขา เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับนาง แม้ครอบครัวของไซคีจะโศกเศร้าต่อเรื่องดังกล่าว แต่คำอวยพรของเทพยากรคือเทวบัญชา พวกเขาต้องทำตาม ไซคีถูกปล่อยให้คอยสวามีที่น่าสะพรึงกลัวของนางบนยอดเขาแห่งหนึ่ง พลันบังเกิดสายลมปริศนาหอบร่างนางอย่างอ่อนโยนไปยังทุ่งเขียวขจี ไซคีเผลอหลับไปเพราะความอ่อนล้า ก่อนตื่นมาพบว่าตนอยู่ริมน้ำและคฤหาสน์หลังโตวิหารเทพเจ้า พร้อมพรั่งด้วยอาหาร และมีดนตรีบรรเลงคลอ คืนนั้นนางได้พบสามีที่โผล่มากระซิบข้างหูอย่างอ่อนโยน ความเศร้าโศกค่อยๆมลายไปก่อน แปรเปลี่ยนเป็นความอิ่มเอมใจ เสียงอันนุ่มละมุนนั้นทำให้ไซคีรู้ทันทีว่าเขาไม่มีทางเป็นปีศาจร้าย แม้นางจะไม่ได้รับอนุญาตให้เห็นใบหน้าของเขา แต่รู้สึกได้อย่างจริงจังว่าเขาเป็นบุรุษรูปงามที่นางอยากครองคู่ด้วย เวลาผ่านไปหญิงงามผู้มีชื่อเสียงเป็นภัยคุกคามเทพีแห่งสวรรค์ ได้ใช้ชีวิตยามกลางวันอยู่ในคฤหาสน์กับเสียงปริศนาที่แนะนำตัวว่าเป็นผู้รับใช้ของนาง ส่วนสามีจะมาหานางยามราตรีแล้วหลับนอนกันท่ามกลางความมืดมิดแล้วอันตรธานหายไปก่อนฟ้าสาง แม้ไซคีจะมีความสุขอย่างล้นพ้น แต่การไม่ได้ยลโฉมคู่รักยังเป็นเรื่องที่คาใจของนางตลอดมา ภายหลังไซคีทราบว่าพี่สาวสองคนของนางมักมาร่ำไห้ถึงน้องสาวที่ยอดเขา นางจึงขอสามีไปปลอบประโลมพี่ๆของนาง แต่สามีห้ามปรามไว้ เขาบอกว่าการเปิดเผยตัวตนของนางจะนำความวิบัติมาสู่เขาและตัวของนางเอง แต่เมื่อเห็นไซคีจมอยู่กับความโศกเศร้า ที่สุดสามีก็ยอมให้นางไปพบพี่สาว พร้อมเตือนว่าหากเกิดการหว่านล้อมให้นางดูหน้าเขา โทษคือเขาจะไปจากนางทันที ไซคีรับปากว่าจะไม่เกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้น เมื่อพี่สาวทั้งสองของไซคีมีโอกาสเห็นคฤหาสน์และทราบถึงความสุขสบายของน้องสาวก็บังเกิดความริษยาขึ้น พวกนางใคร่รู้ว่าใครคือสามีและเจ้าของความวิจิตรตระการตาที่น้องสาวกำลังได้รับอยู่ เมื่อรู้ว่าไซคีไม่เคยเห็นหน้าสามี พวกนางจึงยุแยงว่าสามีของไซคีเป็นปีศาจตามคำพยากรณ์อย่างแน่แท้ จึงปกปิดตัวตนเช่นนี้ และวันหนึ่งเขาอาจทำร้ายนางได้ พร้อมแนะนำให้ไซคีส่องตะเกียงดูหน้าเขาตอนหลับไหล หากเป็นปีศาจจริงจงชิงจังหวะนั้นฆ่าเขาเสีย ซึ่งแผนการนั้นได้ผลไซคีประหวั่นใจกับคำยุแยง คืนนั้นเองไฟตะเกียงส่องไปยังร่างที่หลับไหลของสามีผู้ปกปิดตน ไซคีปลาบปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ เมื่อพบว่าสามีของนางไม่ใช่อสุรกาย แถมเป็นชายรูปงาม ขณะเดียวกันนางละอายแก่ใจเหลือเกินที่หลงเชื่อคำยุยงของพี่สาว ร่างกายจึงอ่อนแรงจนเผลอทำมีดร่วงจากมือ และทำน้ำมันตะเกียงหยดใส่สามี เขาจึงสะดุ้งตื่นและตระหนักแก่ใจ ทันทีว่าภรรยาสุดที่รักไม่เชื่อใจเขา แถมผิดคำสัตย์ที่ให้ไว้ เขาจึงกางปีกเตรียมบินไปจากไซคี ส่วนไซคีวิ่งตามเขาไปท่ามกลางความมืด เขายอมเปิดเผยตนว่าคือคิวปิดเทพแห่งความรัก แล้วพูดว่าความรักไม่สามารถอยู่ได้ในที่ที่ไม่มีความเชื่อใจ ก่อนจะเหาะจากไป ไซคีได้แต่โทษตนเองกับเรื่องที่เกิดขึ้น นางเดินทางออกตามหาเขา สวดอ้อนวอนให้ทวยเทพช่วยเหลือ แต่เทพเจ้าทั้งหลายเกรงใจเทพีวีนัส ซึ่งบัดนี้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หลังรู้ว่าคิวปิดแอบไปมีสัมพันธ์กับนางมนุษย์ที่ตนเกลียด เมื่ออับจนหนทางไซคีจึงถึงกับยอมถวายตนรับใช้เทพีวีนัส เพราะหวังให้องค์เทพีคลายความพิโรธและเมตตาในความรักของนางต่อคิวปิด เทพีวีนัสตอบรับคำขอแล้วมอบบททดสอบซึ่งไม่มีมนุษย์หน้าไหนแก้ได้ให้ไซคีทันที เทพีวีนัสให้ไซคีแยกเมล็ดพืชกองมหึมาที่มีธัญพืชนานาพันธุ์ เช่น ข้าวสาลี ป๊อปปี้ ข้าวฟาง และอื่นๆ บอกให้จัดการให้เสร็จก่อนมืด ปรากฏว่ามีเหล่ามดกลูออกมาช่วยหญิงสาวผู้น่าสงสาร คัดแยกเมล็ดพืชจนเสร็จ เทพีวีนัสเห็นดังนั้นจึงมอบหมายให้ไซคีไปเอาขนแกะทองคำจากฝูงแกะที่ดุร้าย เมื่อมาถึงริมตลิ่งที่ฝูงแกะอาศัยอยู่ มีต้นอ้อต้นหนึ่งบริเวณนั้นบอกให้นางรอจนฝูงแกะเดินผ่านพงไม้ไปก่อน เพราะจะมีขนแกะทองคำเกี่ยวติดอยู่ตามพงไม้เหล่านั้น ไซคีจึงนำขนแกะเลอค่ามามอบให้เทพีวีนัสจนได้ เทพีวีนัสยังไม่เลิกกลั่นแกล้งไซคี ภารกิจต่อไปคือนางต้องตักน้ำจากแม่น้ำสติกส์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแม่น้ำมรณะลายล้อมด้วยตลิ่งที่เป็นโขดหินผาสูงชัน และมีกระแสน้ำเชี่ยวกราดไร้ทางเข้าถึงโดยตรง นอกจากจะบินได้ รอบนี้ผู้ช่วยของไซคีคือนกอินทรีที่จิกเอาขวดน้ำไปตักน้ำมาให้นาง ดังนั้นนางจึงได้นำไปให้กับเทพีวีนัส และภารกิจต่อไปเทพีวีนัสมอบหีบให้ไซคีนำไปส่งยมโลก โดยไซคีต้องบอกกับเทพีโปรเซอร์พินีธิดามหาเทพจูปิเตอร์ ซึ่งประทับอยู่ในยมโลกว่าพระนางขอให้บรรจุความงามใส่กล่องนั้นฝากกลับขึ้นมาไซคีออกเดินทางไปยมโลกของเทพเฮเดสบนเส้นทางสุดวิบากก่อนถึงวังของเทพีโปรเซอร์พินีต้องผ่านหอคอยบอกทางโพรงใหญ่ปากทางเข้ายมโลกและแม่น้ำแห่งความตาย นางนั่งเรือแจวของเครอนผู้นำวิญญาณไปยังวังเซอร์บรัสสุนัขสามหัวผู้เฝ้าประตูยมโลกก่อนจะพบเทพีโปรเซอร์พินีซึ่งพระนางก็มอบสิ่งที่เทพีวีนัสต้องการให้ไซคีถูกทดสอบครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างการเดินทางกลับความอยากรู้อยากเห็นและแรงปรารถนาทำให้นางเปิดกล่องนั้นก่อนถึงวังเทพีวีนัสแต่พบว่ากล่องว่างเปล่าแล้วไซคีพลอยหลับไปทันที คิวปิดโผล่มาหานางเทพหนุ่มไม่อาจหักห้ามใจและปกปิดความอาวรณ์ที่มีต่อนางได้เขาแทงศรดอกหนึ่งปลุกนางให้ตื่น แล้วต่อว่านางเล็กน้อยที่อยากรู้อยากเห็นพร้อมบอกให้นางนำกล่องใบนั้นไปให้มารดาของตนเพื่อจบภารกิจนี้ คิวปิดร้องขอให้จูปิเตอร์ช่วยสะสางปัญหาเพราะมั่นใจว่ามารดาจะไม่หยุดระรานหญิงงามคนรักเป็นแน่ มหาเทพแห่งโอลิมปัสตอบรับคำขอ พระองค์เรียกประชุมทวยเทพแล้วประกาศให้คิวปิดกับไซคีครองคู่กันอย่างเป็นทางการ พร้อมมอบพลังแห่งอมตะชนให้ไซคี ไซคีจึงกลายเป็นเทพีที่เป็นอมตะ ส่วนเทพีวีนัสได้แต่ยอมรับสถานะลูกสะใภ้ของนางอย่างเสียไม่ได้ หลังเจอบททดสอบและการลองใจอันแสนสาหัสสากรรจ์ สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงแบบสุขนาฏกรรม คือทั้งคู่ต่างสมหวังในปรารถนา เพราะความรักกับวิญญาณย่อมมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ฉันใดก็ฉันนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของคิวปิดและไซคี ไม่ว่านรกหรือสวรรค์ก็ไม่อาจมาขัดขวางได้ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ